8ครับกรรมการตั้งไปว่า ตัวแดงกว่ามือครับกรรมการตั้งไปว่าแดงต่อที่8ครับ
แดงต่อแปดแดงต่อแปดเลยแดงต่อแปดเลย แดงต่อแปดเลยครับแดงต่อแปด
เอาวัวต่อวัวต่อเขาเอาวัวต่อวัวต่อเขา ตั้นยังนี่ตัวแดง อ่ะไก่ตั้นไก่เหรอนี่ ไม่รู้ว่าไก่จริงตั้นไก่เรามีก็กลัวนี่
แดงตัวไม่ต้องหูเรา
แดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ด แดงเข้ม
แดงขึ้นไป
เอาเจ็ดลองเจ็ดลองเบอร์ดำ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 ดำต่อ8ดำต่อ8ดำต่อ8
แปดดำต่อแปดดำต่อแปด
ดำต่อ7ดำต่อ6ดำต่อ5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 ดำต่อเร่ดำต่อเร่
สี่ดำสี่
ดำต่อเร่ดำต่อเร่
แดงค่อยนะแดงค่อยนะดำต่อสี่เลย
ดำต่อเร่ดำต่อเร่ ดำต่อเร่ดำต่อเร่
ดำต่อสี่เลย
ดำต่อรำดำต่อรำดำต่อรำ
ดำราคาไม่ลงเลย
ดำต่อร่องดำต่อร่องดำต่อร่อง
ดำต่อสอง ดำไม่ลงเลย
ดำต่อร่องดำต่อลอย
ไปได้ไหม
ขอบคุณทำท้ายมาแล้ว
เอาไปลอยร่องเดินไปหน้าต่อเรา นี่แดงทิม
แดงต่อได้แดงต่อนะแดงต่อ
ไม่รู้ไก่นั่นไก่ดามาจิคือ
ไปไม่รู้ใครจะวิ่งก็น่าทำไมเด็กคู่นี้เป็นตัวไม่ต้องคู่แล้วครับเป็น
ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะปันลอยต่อปันลอยต่อ
มันจะไปแก้เกินครับ
เฮ้ยที่แต่แดงมาแคบ
แดงวางมือครับ
ว่ามือตัวดำครับตัวดำนี่น้ำยอดจริงใจจอมลาวีก้องนายเดมตอนจะว่างครับ
หัวไม่หลังหูแล้วครับหัวไม่หลังหู แดงอยู่สายดำอยู่ฟ้านะ แดงอยู่สายดำอยู่ฟ้านะ
ดำต่อปันลอยดำต่อปันลอย
9,100แล้วนะราคาอยู่ดำนะดำ9,100เลย โอ้ย
ว่ามือตัวดำครับฟันบัตเตอร์น้ำมันครับต่อปันลอยครับ
แดงยังไงก้อนไหม
กรรมการต่อร่องไม้กรรมการต่อร่องไม้
ทำการตั้งต้องไม้ ต้องไม้
ตัวดำนี่น้ำยอดจริงใจจอมลาวีก้องไหนเดมบันตอนจะว่างครับ ไอ้แดงเวียงไปหาตู้เลยทำไมจิกะ
แดงจะเดินไหมแดงจะเดินไหม
ราคาปันลอยต่อนะปันลอยต่อดำต่อปันลอย
แดงขายเล่นแข่งวันนะเราเล่นแข่งวันนะ
ดำแท่งแดงเวียงครับ ดำได้ไม้เดียวดำได้ไม้เดียว
ดำได้ไหมเนี่ยดำได้ไหมเนี่ยดำได้ไหมเนี่ย
เล็กน้อยครับคุณพิธาเล็กน้อย
ดำได้ไม้เดียว
ดำได้ไหมเนี่ยดำได้
ต่อวัวไหมต่อวัวไหม
เขาเลยนะ
ต่อวัวไหม
เขาละ
ต่อวัวไหม
ไม่เลย
ดำต่อแป้งครับ
ดำต่อแบงเลยดำต่อแบงเลย กรรมการตั้งเป้าสองไม้
กรรมการต่อร่องไม้แล้วนะ
เป้าสองไม้หนึ่งครั้งแล้วครับ แดงสายดำฟ้านะแดงสายดำฟ้านะ
เบอร์หน้าลอยล่องนะเบอร์หน้าลอยล่องดำต่อปันลอยครับดำต่อปันลอย
วันนี้จะทำสถิติตัวบนน้ำทำแถวได้ไหมครับวันนี้ตัวบนน้ำทำแถวได้ไหม
กรรมการเป่าร้องไม้ไปแดงทำดาวเวียงลาวทำอีกแดงเวียงลาวแดงเวียงลาวแดงเวียงแดงเวียง
แดงเวียงถ่ายแล้วแดงเวียงถ่ายแล้ว
แดงเดิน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 
ทำเงินได้ไหม แดงเดินมาแล้ว
แดงเดินแดงเดินแดงเดิน
แดงเดินแล้วแดงเดินแล้วแดง
แดงเดิน ยังไม่เป่านะกรรมการยังไม่เป่านะ
ยังไม่พ้นยังไม่พ้นนัสมีนะ
ยังไม่เด็ดขาดนะยังไม่เด็ดขาด
ยังไม่พ้นนัสมี แดงขี้มาแดงขี้มา
แดงกี้แล้วอันลบมา
แดงขี้แล้ว
ปันลอยต่อนะดำต่อปันลอยดำต่อปันลอยดำต่อปันลอย
วันนี้ถ้าชนกันได้แล้ว
ดำต่อปันลอยดำต่อปันลอย
ดำต่อพันร้อยเลยดำต่อพันร้อยเลย การตั้งต้นมาแล้ว
กรรมการเป่าร่องไม้ครับ ตัวดำพันพัตเตอร์นะมันต่อพันลอยนะครับตัวดำนี่น้ำยอดชิงชัยจอมราวีก้องนายเดมตอนจะว่างครับ
รายการนะตรงนี้ ตอนนี้จะเกิดว่าตั้งชนกันได้แล้วก็คือว่านานแน่
ก่อนปล่อยตัวแดงต่อที่8นะทำอีก
เป็นหัวไม่หลังกูนะเป็นหัวไม่หลังกูนะเป็นหัวไม่หลังกูนะ
ต่อปัวตึ้งสั้นหนังกูครับ แล้วก็นี่ดำลบมาเป็นต่อครับ
แต่เราตั้งชนกันได้แล้วน่าจะนานแน่สมาชิกเอ้ย
แล้วก็ดำได้ไม้เดียวไปตอนนี้ ต่อวันไม่ได้มาจิกลาคาปันลอยนะครับ กำตัวแดงมา ปันลอยลอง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 น้ำลองเร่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 ลอง อาลอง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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแดงเบอร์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 แดง
ไอ้ดำไม่เข้ามา
แดงต่อห้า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 
แดงก็มา
เอาแดงต่อน้ำแดงได้ไม้เดียวแดงได้ไม้เดียว แดงได้ไม้เดียวแดงได้ไม้เดียว แดงได้ไม้เดียวแดงต่อแป้งแดงต่อแป้ง แดงได้ไม้เดียวแดงต่อแป้งแดงต่อแป้งแดงต่อแป้ง เอ้ แดงได้ไม้เดียวแดงต่อแป้งครับ มันอาจารย์ แดงได้ไม้เดียวแดงต่อแป้งแดงต่อแป้งแดงต่อแป้ง
อยู่
ไอ้ไรมันอยู่
วัวเปล่า
แดงโนดก้มพยักพิทักษ์นำใจไอ้ลูกกาก้องนายเบสบันตันโดครับ โนดแดงปันพัตเตอร์แดงได้ไม้เดียวต่อแป้งครับ
โอ้โน้ต ยังไม่กำลังใจไอ้ลูกกาช้าจังไม่มีปัญหา
แดงปันพัตเตอร์แดงได้ไม้เดียวแดงได้ไม้เดียวแดงได้ไม้เดียว
แดงเรื่อย
ไอ้ดำวิ่งตั้งทองเนี่ยเรามาจิกเออ แดงได้ไม้เดียวแดงแป้งแดงแป้งแดงแป้ง
แดงเราแพงเลยแดงเราแพงเลย
ตัดกันแป้งนะมาจิก <laughs> ตอนนี้แดงแป้งนะครับ แดง แดงได้ไม้เดียวแดงแป้งกับแดงชนะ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 
โอ้โน้ตเขายังไม่ทำ
แดงชนะแดงชนะแดงชนะรามาจิก
เวลา5 นาทีครับ
5 นาทีครับ ร่องหุ้นพลิกครับ แดงโนดก้มพยักไปทักนำใจไอ้ลูกกาก้องนายเบสตอนโดปันพัตเตอร์แดงชนะ
5 นาที
ผลัดกันแพงครับและจังหวะหลังนี่แดงแพงแดงชนะนะครับนะแดงโนดคมพยัคฆ์พิทักษ์นำชัยจากบ้านคอนโดเป็นฝ่ายชนะครับ
มันก็พอแล้วนะครับ
วันนี้หัวมัดมันหัวนะครับวันนี้ก็ขอบคุณสมาชิกลูกค้าทุกท่านทุกคนครับวันนี้ผิดพลาดประการใดนะผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่ต่อเช้าสนามสทิงพลาสมาชิกครับขอบคุณครับ
ที่ผาประกันได้ครับไม่ใช่แจ้ง